ข้อสุดท้ายถามว่า which train leaves Washington in the morning and arrives in New York in the afternoon? บอกว่าอันไหนขบวนไหนเนี่ยออกจากวอชิงตันในตอนเช้าแล้วถึงที่นิวยอร์กในตอนบ่าย อันแรกที่เขาให้มาคือ 54 ดูซิออกเช้าถึงบ่ายหรือเปล่า ออก 7 โมงเช้าถึง 10 โมง นี่ก็เช้าทั้งคู่ผิด 70 สักครู่นะคะน้องๆ 76 นะคะน้องไม่ใช่ 70 นะคะ 76 ดูซิว่าออกเช้าถึงบ่ายหรือเปล่า ออก 11โมง25 ถึงบ่าย2:45 ออกเช้าถึงบ่ายถูก เก็บไว้นะคะน้อง วงไปก่อน ข้อ 3 150 150 ออกเวลา อันนี้นะคะ ออกเวลาบ่าย3เอ้ยตี3ถึง6โมงเช้า นี่ก็ผิดเลยค่ะ ออกเช้าถึงเช้าผิดค่ะ และ 160ล่ะคะ 160 ออก 5โมงตี5:25ถึง8โมง45 ออกเช้าถึงเช้าผิดค่ะ ฉันตอบข้อ 2 คือ 76 76 Regional Service ออกเช้าถึงบ่ายค่ะ ต่อไปพี่ว่าน้องจะต้องชอบแน่เลยใช่ไหมคะน้องๆคะนี่เป็น irony นะคะ เป็นมุกฝืดค่ะน้อง error detection ค่ะหาข้อผิดนะคะ เฮ้อน้องค่ะ ปวดหัวค่ะอันนี้ค่ะ หาข้อผิดนะคะน้องๆว่าใน 4 ข้อที่เขาให้มาอันไหนผิดค่ะ เช็ค grammar สุดฤทธิ์นะคะน้องๆค่ะ มาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะน้องค่ะ grammar เท่านั้นนะคะน้อง ไม่มีคำแปลหรืออะไรคำศัพท์ไม่เกี่ยว grammar only บอกว่า production has gradually actually dropped a few over the last few years, although profits have held up. เขาบอกอะไรเอ่ย production เช็คดูว่าประธาน production ประธานเป็นเอกพจน์ singular โอเค production ถูกต้อง ถูกไหมคะ production เป็นนามนับไม่ได้ ขึ้นต้นมาไม่ต้องมี the ไม่ต้องมี a an the ถูกต้อง เป็นการผลิตเป็นนามธรรม ถูกค่ะ นี่เป็นข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเขียนข้อแป๊บนึงสองสามสี่เป็นเอกพจน์นะคะ ลดลง a few เห็นปุ๊บตอบเลยค่ะ ข้อ2ค่ะน้องค่ะผิด ทำไมผิดคะ เพราะว่า production เป็น singular เป็นเอกพจน์ จะบอกว่าการผลิตลดลงเล็กน้อย ใช้กับเอกพจน์ a few เป็นคำขยายที่บอกว่านิดหน่อย ใช้กับนาม countable นามนับได้ค่ะน้องค่ะ จะเติม s ได้นามพวกนี้ ถ้าใช้กับนามเอกพจน์นับไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นนามธรรม ต้องใช้เป็นลดลง a little little จะใช้กับ uncountable noun พี่จะใช้ un นะคะ เขาก็เป็น cn count noun กับ uncount noun ผิดใช่ไหมคะ ดูซิว่าอันอื่นถูกจริงหรือเปล่า Over the last few years few years ถูกเห็นไหมคะ เติม s few ว่า2ถึง3มากกว่า 1 เติม s ถูก last ก็คือที่ผ่านมาก็โอเคถูกต้อง the ใช้ the ไปเพราะว่ามันผ่านมาแล้วก็เจาะจง although ถึงแม้ profits have held up กำไรได้เพิ่มขึ้น held up มาจาก verb hold ช่อง 3 ก็คือ held held up ก็คือเพิ่มขึ้นถูกค่ะ เพราะฉะนั้นที่ผิดคือ a few เปลี่ยนเป็น a little หรืออะไรก็ได้ มันใช้กับนามนับได้นะคะ a few ในที่นี้ไม่ถูก ข้อต่อไปบอกว่า Our policy for dealing with the media is to respond quickly and polite เห็นปุ๊บนะคะ อะไรน่ารักมากเลยค่ะน้องๆค่ะ for เป็นอะไรคะน้อง prepo ที่พี่สอนนะคะ preposition preposition จะบวกนาม หรือ verb ing หรือว่าที่เราเรียกว่า gerund นั่นเอง ที่ทำหน้าที่เหมือนนามได้ deal แปลว่า ตกลงใช่ไหมคะ แปลว่าข้อตกลงก็ได้ หรือใช้เป็น verb ก็ได้ to deal with อันนี้ในที่นี้เขาใช้เป็น verb deal with something the media ถ้ามาใช้กับ prepo ก็ใช้ deal บวก ing ถูกค่ะ เป็น gerund ข้อนี้ถูก is การที่เรา policy คือนโยบายที่จะใช้การติดต่อกับ media ก็คือสื่อมวลชน media ใช้ the ถูกแล้วค่ะน้องค่ะ media เป็นสื่อกลางที่สื่อมวลชนนับชี้เฉพาะเจาะจง the media is to respond นั่นคือการที่จะต้องตอบรับอย่าง quickly ถูกค่ะ respond quickly อย่างรวดเร็วและสมมติน้องไม่รู้ข้อ 1 the media กับ to respond น้องดูอันนี้เลยค่ะ ที่พี่บอกคำเชื่อม and หน้าหลังเท่ากัน หน้า and quickly ly เป็น adverb ถูกไหมคะ Adverb เพราะขยาย response ตอบรับอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะตอบรับเป็น verb ขยาย verb คือ adverb อย่างรวดเร็วและ polite polite เพราะว่าสุภาพ polite ตัวนี้ไม่เห็นมี ly ไม่ใช่ adverb เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะน้องค่ะ หน้าเป็น adverb หลังก็ต้องเป็น politely polite ตัวนี้เป็น adjective เฉยๆใช่ไหมคะข้อนี้ผิด แค่นี้เองค่ะ ถึงแม้น้องไม่รู้ข้อ 2 the media หรือว่าข้อ 3 to respond น้องก็ไม่จำเป็น เพราะดูแค่ and หน้า and หลัง and ก็ช่วยได้แล้วเห็นไหมคะ หน้า and เป็นอะไรหลัง and เป็นอย่างนั้น ในที่นี้หน้า and เป็น adverb หลัง and ก็ต้องเป็น adverb เช่นกัน เพราะฉะนั้น polite ที่เป็น adjective ไม่ถูกค่ะ ข้อนี้บอกว่า when Hitler came to power in Germany เห็นปุ๊บ ประเทศใช่ไหมคะ เหมือน in Thailand เราใช้ บางทีเราอาจจะไม่ต้องจำทุกประเทศ เราจำว่าประเทศเราใช้ยังไงแล้วเราพูด อันนี้ก็ถูก in Germany ถูกใช่ไหมคะ ในประเทศอะไรไม่ต้องมี a and the เพราะเป็นประเทศ He set up a special division in the dreaded Gestapo พูดถึงฮิตเลอร์ใช่ไหมคะ น้องเห็นคำว่า Gestapo ปุ๊บ น้องๆฮิตเลอร์ออกจะดังนะคะ น้องๆคงจะรู้จัก Gestapo ก็เป็นตำรวจลับให้กับองค์การนาซานาซีไม่ใช่นาซาเมา Gestapo เป็นชื่อเฉพาะค่ะน้องๆค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อเฉพาะต้องทำไมคะ เหมือนชื่อน้อง น้องชื่อพี่ชื่อเลขา น้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษน้องเป็นชื่อน้อง น้องเขียนตัวอะไรคะ ตัวใหญ่เห็นไหมคะ น้องค่ะ พี่เขียน L เริ่มต้นตัวใหญ่ อันนี้องค์กรเฉพาะของฮิตเลอร์ของนาซี Gestapo จะตัว G เล็กอย่างนี้ไม่ถูก เพราะฉะนั้น Gestapo ต้องสะกดด้วย G ใหญ่ ตรวจแค่นี้เองเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเห็นปุ๊บก็รู้เลยข้อนี้ผิด นี่ฮิตเลอร์ set up verb to set ฮิตเลอร์เป็นตายไปแล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วเป็นอดีต set up verb to set อดีต ปัจจุบันช่อง1ช่อง2ช่อง3เหมือนกันหมดเลย set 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 เพราะว่าเป็นคำหน้า verb พยางค์เดียว เขาบอกว่าฮิตเลอร์เนี่ย เมื่อฮิตเลอร์ came to power to come to power ก็คือมีอำนาจในเยอรมัน เขาก่อตั้ง set up something ก่อตั้งหน่วยพิเศษในหน่วยตำรวจลับ dreaded คือ dreadful คือน่ากลัว เขาก็บอกว่าอะไร its job ขยาย Gestapo บอกว่างานของ Gestapo เนี่ย was to investigate suspected criminals ก็งานของ Gestapo ก็คือไปสืบสวนอาชญากรใช่ไหม criminal ที่เป็นที่สงสัย criminal เติม s ได้ค่ะ มาจากนาม นามก็คือ crime แปลว่าอาชญากรรม criminal เป็นอาชญากรเป็นนาม อันนี้นับได้อาชญากรหนึ่งคนสองคนสามคนนับได้ suspected อาจหลอกเราได้ suspected คือมาจาก verb to suspect.